สวัสดีค่ะ นี่เฮาก็มาไหว้รอยพระพุทธบาทนะคะ อยู่วัดด่านไหนะคะ ที่เฮาได้มากราบไหว้มื้อนี้นะคะ อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทค่ะ สวยงามมากค่ะ ข้างในสิเป็นโบสถ์ลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วเต็มไปหมดเลยนะคะ เพิ่นสิติดลูกแก้วนะคะ สำหรับอยู่ในโบสถ์นะคะ นี่ เป็นข้างในมี เพิ่นสิประดับด้วยลูกแก้วนะคะ แล้วก็พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นะคะ ค่ะ มีแต่ลูกแก้ว ดูข้างบนฝาผนังนะคะ สวยงามมาก ถ้าผู้ใดมาก็ได้มาแวะกราบไหว้วัดด่านไหบ่ อันนี้ก็หนูก็อ่านภาษาบ่ค่อยออกปานใดนะคะ ค่ะ สวย สาธุ ฝาผนัง ค่ะ สาธุบุญ หนูก็บรรยายบ่ค่อยถูกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดหินย้อย อันนี้เพิ่นสิเป็นธรรมชาติของเพิ่นหรือเปล่านะคะ ลูกแก้ว มีแต่ลูกแก้ว ค่ะ ลูกแก้วทั้งหมดเลย เพิ่นสิประดับด้วยลูกแก้วนะคะ ทางประตูและฝาผนังนะคะ <coughs> รอบห้องก็สิมีซอกมีซอยค่ะ สวยงามมากค่ะแม่ๆ ค่ะ ถ้าเกิดได้มา มาแวะไหว้นะคะ ค่ะ มา สวยงามมากค่ะ สิมีประตูทางออกอยู่ทางนี้อีกทางหนึ่งนะคะ นี่ทางออกไปข้างนอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิได้ออกไปบริเวณข้างนอกกันค่ะ อันนี้สิเป็นขันน้ำมนต์หรือเปล่า ไม่ใช่ นึกว่าขันน้ำมนต์ ก็สิเป็นลูกแก้วนะคะ อันนี้สิเป็นห้องธรรมะนะคะ สาธุบุญเนอะค่ะ เดี๋ยวเราออกมาข้างนอก มันก็สิมีช่องระบายอากาศนะคะ แต่ละ เพิ่นก็สิบ่ได้ปล่อยให้มันทึบนะคะ เพิ่นก็สิให้มันมีช่องระบายอากาศ อันนี้ปิดได้ไหม เอา ปิดได้ไหม สันดื้อแท้เด้อหนูนี่ ค่ะ อ๋อ สิมีทางออกตรงนี้ที่เขาวนเวียนมาเมื่อกี้นี้นะคะ ค่ะ นี่ก็สิเป็นไปรอบๆ นะคะ สวยงามมาก ไป ลูกได้มากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงเมตตาลูกด้วยเถิดค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้เพิ่นเอิ้นด่านไหนะ มีสองอ่างนะคะ มีอ่างนี้กับอ่างนี้นะ นี่ค่ะ ก็เป็นชื่อของเพิ่นนะคะ สำหรับประจำวัดนะคะ เพิ่นเอิ้นอ่างไหนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ